คุณเคยมีวันที่รู้สึกว่าตัวเองแบกภาระเยอะเกินไปหรือไม่ครับ งานกองเต็มโต๊ะ จดหมายกองอยู่บนอีเมล และแม้แต่เรื่องส่วนตัวก็ยังค้างอยู่ในหัว จนคุณเริ่มรู้สึกอึดอัดและกดดัน ความรู้สึกแบบนี้คือความเครียดที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่เราสามารถเรียนรู้วิธีจัดการมันได้ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือการสังเกตตัวเอง ลองถามตัวเองว่าร่างกายเรามีสัญญาณอะไรบ้าง เช่น หัวใจเต้นเร็ว บ่าและคอเกร็ง ปวดหัว หรือรู้สึกหงุดหงิดง่ายขึ้น ความคิดที่วิ่งวนอยู่ในหัวตลอดเวลา นี่คือสัญญาณว่าเรากำลังเครียด ต่อมาลองมองให้ลึกกว่านั้น ความเครียดไม่ได้เกิดจากเรื่องใหญ่เสมอไป บางครั้งมันมาจากเรื่องเล็กๆ รอบตัว เช่น การลืมงานบางอย่าง การโดนคอมเมนต์แรงๆ หรือแม้แต่ความคิดของตัวเองที่ตั้งมาตรฐานสูงเกินไป สิ่งเหล่านี้ถ้าเราสังเกตได้ เราจะเริ่มรู้ว่าความเครียดเกิดจากอะไร และเราควบคุมอะไรได้บ้าง เพื่อให้เข้าใจง่าย ลองทำแบบฝึกง่ายๆ ตอนนี้ครับ ปิดตาหนึ่งนาที แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ร่างกายฉันรู้สึกอย่างไร รู้สึกแน่นตรงไหน หัวใจเต้นเร็วไหม มีความคิดอะไรวนอยู่ในหัวบ้าง แค่การถามตัวเองง่าย ๆ นี้ ช่วยให้เรามองความเครียดออก และไม่ปล่อยให้มันสะสมโดยไม่รู้ตัว อีกสิ่งที่หลายคนมักมองข้าม คือพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน อย่างการกิน การนอน หรือการขยับร่างกาย ลองสังเกตดูว่าวันไหนที่คุณไม่ได้พักผ่อนเพียงพอ หรือกินไม่ตรงเวลา วันนั้นความเครียดจะทวีคูณทันที การจัดการเรื่องพื้นฐานเหล่านี้จึงสำคัญไม่แพ้การจัดการความคิด และเมื่อเราสังเกตและยอมรับความเครียดของตัวเองแล้ว ขั้นต่อไปคือการวางแผนจัดการมันแบบทีละขั้น ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ให้ตัวเอง เช่น วันนี้จะหายใจลึก ห้า รอบ หรือเดินออกไปผ่อนคลาย สิบ นาที การทำทีละเล็กทีละน้อยจะช่วยให้เราเริ่มคลายความเครียดโดยไม่รู้สึกกดดัน ต่อไปผมจะพาไปดูกิจวัตรเช้าที่ช่วยลดความเครียด เพื่อให้วันของคุณเริ่มต้นอย่างสงบ สดชื่น และพร้อมรับมือกับทุกสิ่ง ก่อนจบตอนนี้ลองถามตัวเองง่าย ๆ ว่า ตอนนี้ฉันเครียดอยู่หรือเปล่า และฉันรู้สึกแบบไหนในร่างกายและหัวใจของตัวเองบ้าง แค่สังเกตตัวเองก็เป็นก้าวแรกสู่การลดความเครียดได้แล้วครับ เช้ามาเรามักตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดหลายเรื่องในหัว ทั้งเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องส่วนตัวที่ค้างคาทำให้หัวใจเต้นเร็ว หรือรู้สึกกดดันตั้งแต่เริ่มวัน สิ่งแรกที่ช่วยให้วันเริ่มต้นอย่างสงบคือ การให้เวลาเงียบๆกับตัวเองสัก ห้าถึงสิบ นาที ก่อนแม้แต่จะลุกจากเตียง ลองนอนหายใจลึกๆ ปล่อยให้ร่างกายค่อยๆ ปรับตัว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และค่อยๆ ปล่อยออก ทำซ้ำหลายรอบ ระหว่างที่นอนอยู่ ลองสังเกตร่างกายของตัวเอง หัวใจเต้นเร็วหรือเปล่า กล้ามเนื้อเกร็งตรงไหน หรือมีความคิดใดที่วนอยู่ในหัว การสังเกตตัวเองเช่นนี้ ช่วยให้เรารับรู้ความเครียด และไม่ปล่อยให้มันสะสมโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้นลองเขียนบันทึกสั้นๆ ว่าคุณรู้สึกอย่างไร หรือมีเรื่องอะไรที่อยากทำวันนี้ เพียง สามถึงห้า นาที การเขียนช่วยให้สมองเราได้ระบายความคิด ลดความสับสน และทำให้เห็นภาพรวมของสิ่งที่ต้องจัดการ ต่อมาลองเคลื่อนไหวร่างกายเบาๆ เช่น ยืดกล้ามเนื้อ เดินรอบบ้าน หรือทำท่ายืดขาแขนสัก ห้าถึงสิบ นาที การขยับร่างกายแม้เล็กน้อย ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น ปรับสมดุลฮอร์โมนความเครียด และกระตุ้นพลังงานให้ร่างกายเริ่มวันได้สดชื่น อาหารเช้าก็สำคัญ เลือกอาหารที่ให้พลังงานช้าและอิ่มนาน เช่น ข้าวโอ๊ต โจ๊ก ผลไม้ และโปรตีนเล็กน้อย การทานอาหารเช้าที่เหมาะสม ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดความหงุดหงิด และให้พลังงานต่อเนื่องตลอดเช้า สิ่งที่หลายคนมักมองข้ามคือ อารมณ์และความคิดในตอนเช้า ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร และสังเกตร่างกายว่ามีความตึงเครียดตรงไหนหรือไม่ การรู้จักอารมณ์และสัญญาณของร่างกาย ช่วยให้เราจัดการความเครียดได้ตั้งแต่ต้นวัน นอกจากนี้การใส่กิจกรรมสร้างความสุขเล็กๆ เช่น ฟังเพลงโปรด ดื่มน้ำอุ่น หรือยิ้มให้ตัวเองในกระจก ก็ช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้น และสร้างแรงบันดาลใจให้วันนั้นผ่านไปได้อย่างราบรื่น และอย่าลืมว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ การทำกิจวัตรเช้าอย่างสม่ำเสมอ แม้เพียง สิบถึงสิบห้า นาที ก็ช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ ลดความเครียด และเตรียมตัวรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้น การเริ่มวันด้วยความสงบ ไม่เพียงแต่ลดความเครียดเท่านั้น ยังช่วยเพิ่มสมาธิ ความคิดสร้างสรรค์ และทำให้เราใช้เวลาในแต่ละวันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย หลังจากเราเริ่มวันด้วยกิจวัตรเช้าที่ช่วยให้ใจสงบ ช่วงบ่ายมักเป็นเวลาที่หลายคนรู้สึกเหนื่อย พลังงานลดลง สมาธิหลุด หรือบางครั้งความเครียดจากงานก็เริ่มสะสม นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากในการดูแลตัวเอง ลองเริ่มจากช่วงพักหลังอาหารกลางวัน ไม่จำเป็นต้องนอนยาว แค่ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็เพียงพอ ลองหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยออกช้าๆ ปิดมือถือหรือคอมพิวเตอร์ให้สมองได้พักจริงๆ การทำแบบนี้ช่วยให้ร่างกายและสมอง refresh ลดความเหนื่อยล้า และปรับสมดุลอารมณ์ ถ้ามีเวลาพอ ลองเดินเล่นสั้นๆ รอบบ้าน รอบออฟฟิศ หรือแม้แต่ขึ้นลงบันได ห้าถึงสิบ นาที การขยับตัวเบาๆ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ทำให้สมองสดชื่น ลดความตึงเครียดที่สะสมมาตลอดเช้า และเพิ่มความพร้อมในการทำงานต่อ อย่าลืมพักสายตาและปรับสภาพแวดล้อมรอบตัว แสงสว่างพอดี เสียงรบกวนน้อยๆ หรือแม้แต่เปิดหน้าต่างรับลม จะช่วยให้สมองได้พักอย่างแท้จริง ลดความตึงเครียดจากสิ่งรอบตัว และทำให้คุณรู้สึกสบายกายสบายใจ สำหรับหลายคนช่วงบ่ายมักเกิดอาการง่วง สมาธิหลุด ลองใช้ micro break สั้นๆ ห้า นาทีทุกชั่วโมง ลุกขึ้นยืดเส้น ดื่มน้ำ หรือหายใจลึกๆ การทำแบบนี้ช่วยให้สมองไม่เหนื่อยเกินไป ความเครียดไม่สะสม และช่วยให้ช่วงบ่ายยังมีประสิทธิภาพ สังเกตร่างกายและอารมณ์ของตัวเอง เป็นอีกขั้นตอนสำคัญ ลองสังเกตว่ารู้สึกตึงตรงไหน ปวดหลัง ปวดตา หรือมีอาการปวดศีรษะหรือไม่ การรับรู้ตัวเองช่วยให้เราปรับกิจวัตรให้เหมาะสม และยังทำให้เราเข้าใจสัญญาณของร่างกายได้ดียิ่งขึ้น อีกหนึ่งเทคนิคง่ายๆ คือ ใส่กิจกรรมสร้างความสุขเล็กๆ เช่น ฟังเพลงโปรด ดื่มชาอุ่นๆ หรือทำสิ่งที่ทำให้ยิ้มได้แม้เพียงไม่กี่นาที สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ช่วยให้ใจสงบ ลดความเครียด และเติมพลังให้ร่างกาย สรุปเป็นกิจวัตรช่วงกลางวันและบ่ายง่ายๆ คือ พักหลังอาหารกลางวัน สิบถึงยี่สิบ นาที ปิดอุปกรณ์หน้าจอ สูดหายใจลึกๆ เดินเล่น หรือยืดเส้น ห้าถึงสิบ นาที micro break ห้า นาทีทุกชั่วโมง สังเกตร่างกายและอารมณ์ ทำสิ่งเล็กๆ ที่สร้างความสุข เมื่อทำกิจวัตรเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะรู้สึกว่าช่วงบ่ายเต็มไปด้วยพลัง สมอง refresh ความเครียดลดลง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงบ่ายจะไม่ใช่เวลาที่เหนื่อยหรือง่วง แต่กลายเป็นช่วงที่ช่วยให้คุณ refresh ตัวเอง และต่อยอดพลังสำหรับช่วงเย็น
ช่วงเย็นถือเป็นเวลาที่สำคัญไม่แพ้ช่วงเช้าและบ่าย หลายคนมักรู้สึกเหนื่อย สมองตึง หรือความเครียดสะสมจากงานที่ทำมาตลอดวัน พอเลิกงานแล้วก็รีบกลับบ้านโดยไม่ปล่อยใจพัก การให้เวลาตัวเองช่วงเย็นจะช่วยให้เราปลดปล่อยความเครียด ปรับสมดุลร่างกาย และเตรียมตัวสำหรับการนอนหลับที่มีคุณภาพ เริ่มจาก สามสิบถึงหกสิบ นาทีสุดท้ายก่อนเลิกงาน ลองใช้เวลาสักนิดเพื่อทำให้จิตใจสงบและเรียบง่าย เช่น จัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย เขียนบันทึกสั้นๆ ว่าคุณทำสำเร็จอะไรไปบ้าง หรือวางแผนงานสำหรับวันพรุ่งนี้ การทำกิจกรรมเล็กๆ เหล่านี้ช่วยให้คุณรู้สึกว่าวันนี้เสร็จสิ้น ไม่ต้องพกความกังวลกลับบ้าน พอเลิกงานแล้ว ลองให้เวลาออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดินรอบบ้าน ขึ้นลงบันได ปั่นจักรยาน หรือทำโยคะสั้นๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที การเคลื่อนไหวช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและสดชื่น ช่วงเย็นยังเหมาะกับกิจกรรมผ่อนคลายจิตใจ ลองฟังเพลงโปรด อ่านหนังสือ เล่นดนตรี หรือทำงานอดิเรกที่ชอบ แม้เพียงไม่กี่นาที สิ่งเหล่านี้ช่วยให้สมองหยุดคิดเรื่องงาน ความเครียดลดลง และเติมพลังบวกให้กับตัวเอง สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ การควบคุมการใช้หน้าจอและแสงสีฟ้า การเล่นมือถือหรือทำงานหน้าจอจนดึก อาจทำให้สมองตึง และส่งผลต่อการนอน ลองตั้งเวลาปิดอุปกรณ์อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเข้านอน เพื่อให้สมองค่อยๆผ่อนคลาย อาหารเย็นก็มีส่วนสำคัญ พยายามให้เบา ไม่หนักเกินไปและไม่ดึกเกินไป อาหารหนักอาจทำให้ระบบย่อยทำงานหนัก ส่งผลให้ร่างกายไม่พร้อมสำหรับการพักผ่อน เลือกอาหารที่ย่อยง่าย มีโปรตีน ผัก หรือธัญพืชเต็มเมล็ด ให้ร่างกายได้รับสารอาหารโดยไม่สร้างภาระ อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ สังเกตอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองหลังเลิกงาน คุณเครียดเพราะอะไร มีเรื่องใดทำให้รู้สึกดีขึ้น การจดบันทึกสั้นๆ หรือสะท้อนความคิดเพียงเล็กน้อย จะช่วยให้คุณปล่อยวางความเครียด และเตรียมใจสำหรับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ สำหรับหลายคน การทำสิ่งเล็กๆ เช่น ชงชาสักถ้วย อาบน้ำอุ่น หรือยืดเส้นเบาๆก่อนนอน ล้วนช่วยให้ร่างกายและสมองค่อยๆผ่อนคลาย และสร้างสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าถึงเวลาพักแล้ว สรุปกิจวัตรช่วงเย็น จัดโต๊ะและวางแผนงานก่อนเลิกงาน เขียนบันทึกสั้นๆ ว่าทำสำเร็จอะไรไปบ้าง ออกกำลังกายเบาๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เช่น เดิน โยคะ ปั่นจักรยาน ทำกิจกรรมผ่อนคลายจิตใจ ฟังเพลงโปรด อ่านหนังสือ เล่นดนตรี หรือทำงานอดิเรกที่ชอบ ลดการใช้หน้าจอและแสงสีฟ้า หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเข้านอน ทานอาหารเย็นเบาๆ และไม่ดึกเกินไป สังเกตอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง ทำกิจกรรมเล็กๆ ที่ช่วยให้ผ่อนคลาย เช่น ชงชาสักถ้วย อาบน้ำอุ่น หรือยืดเส้นเบาๆ เมื่อทำกิจวัตรเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ช่วงเย็นจะไม่ใช่เวลาที่เครียดหรือเหนื่อย แต่จะกลายเป็นช่วงเวลาที่ช่วยให้คุณปลดปล่อยความเครียด เตรียมตัวสำหรับการนอนหลับที่ดี และตื่นขึ้นมาพร้อมพลังสำหรับวันใหม่ เมื่อผ่านทั้งวันมาแล้ว ช่วงก่อนเข้านอนถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการรีเซ็ตสมองและร่างกาย การสร้างกิจวัตรก่อนนอนที่เหมาะสม ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูเต็มที่ ลดความเครียด และเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับวันใหม่ หนึ่ง เข้านอนและตื่นเวลาเดียวกันทุกวัน เริ่มจากการกำหนดเวลาเข้านอนและเวลาตื่นให้คงที่ แม้จะเป็นวันหยุดก็ตาม ความสม่ำเสมอนี้จะช่วยให้ร่างกายสร้างวงจรนาฬิกาชีวิตตามธรรมชาติ คุณจะหลับง่ายขึ้น และตื่นมาสดชื่น ไม่รู้สึกเพลีย หรืองัวเงียตอนเช้า สอง ลดการใช้หน้าจอและแสงสีฟ้า ก่อนนอนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ควรลดการใช้มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ แสงสีฟ้าจากหน้าจอจะกระตุ้นสมอง ทำให้ตื่นตัวและนอนไม่ลึก ลองเปลี่ยนเวลานี้มาอ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หรือฟังเรื่องเล่าที่ผ่อนคลาย การให้สมองค่อยๆ ปรับเข้าสู่ภาวะสงบ จะช่วยให้หลับง่ายขึ้น สาม กิจกรรมผ่อนคลายร่างกาย การยืดเส้นเบาๆ ออกกำลังกายแบบโยคะสั้นๆ อาบน้ำอุ่น หรือฝึกหายใจลึกๆ สิบถึงสิบห้า นาที จะช่วยลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และสัญญาณความเครียดในร่างกาย ร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลายและพร้อมพัก สี่ อาหารมื้อเย็นและของว่างก่อนนอน หากหิวก่อนนอนให้เลือกอาหารเบาๆ และย่อยง่าย เช่น โยเกิร์ต ผลไม้เล็กน้อย หรือถั่วเล็กน้อย หลีกเลี่ยงอาหารมันจัด ของหวาน หรือคาเฟอีน เพราะจะทำให้ระบบย่อยและสมองต้องทำงานหนักขณะนอนหลับ ห้า ฝึกสติและสมาธิ การนั่งนิ่ง ๆ สังเกตลมหายใจ หรือจดบันทึกความคิดและความรู้สึกของวัน จะช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ลดความกังวลและความเครียด เทคนิคนี้ช่วยให้คุณเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและหลับลึกได้ง่ายขึ้น หก ปรับสภาพแวดล้อมห้องนอน สภาพแวดล้อมส่งผลต่อคุณภาพการนอน ปรับให้แสงในห้องมืดพอเหมาะ ลดเสียงรบกวน หรือเปิดเสียงเบาๆ ที่ช่วยผ่อนคลาย อุณหภูมิห้องควรพอดี ไม่ร้อนหรือหนาวเกินไป การสร้างบรรยากาศสงบเหมาะกับการพัก จะช่วยให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและหลับสนิท เจ็ด พฤติกรรมอื่น ๆ ที่ช่วยก่อนนอน เขียนรายการสิ่งที่ต้องทำพรุ่งนี้เพื่อลดความกังวล จัดเตียงและห้องให้เรียบร้อย สร้างความรู้สึกปลอดภัย หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมากก่อนนอนเพื่อลดการตื่นกลางดึก
เมื่อคุณทำกิจวัตรเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง ร่างกายจะเรียนรู้ว่านี่คือสัญญาณว่าถึงเวลาพัก คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างทั้งร่างกายและสมอง หลับลึกขึ้น ตื่นเช้ามาพร้อมพลัง และความเครียดลดลง การสร้างกิจวัตรก่อนนอนไม่ใช่เรื่องยาก แค่เริ่มทีละขั้นตอน ทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเห็นผลชัดเจนภายในไม่กี่วัน
ตอนนี้คุณได้ลองทำกิจวัตรลดความเครียดครบทุกช่วงเวลาแล้ว ลองหยุดคิดสักนิด ว่าสิ่งไหนที่คุณรู้สึกสบายใจที่สุด ทำแล้วร่างกายเหมือนได้หายใจเต็มปอด สมองได้พักเต็มที่ บางคนอาจชอบเริ่มวันด้วยการหายใจลึกๆ หรือดื่มน้ำอุ่นสักแก้วเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกับวันใหม่ บางคนชอบเดินหรือยืดเส้นในช่วงพักกลางวัน เพื่อให้ร่างกายและสมองรีเฟรช บางคนชอบเขียนบันทึกหรือฟังเพลงเบาๆก่อนนอน สิ่งเหล่านี้แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ถ้าทำสม่ำเสมอ จะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนต่อร่างกายและจิตใจ เมื่อคุณทำกิจวัตรมาสักระยะ ลองสังเกตตัวเอง ร่างกายตอบสนองอย่างไรบ้าง ความเครียดลดลงหรือยัง สมาธิในการทำงานและเรียนรู้ดีขึ้นไหม การนอนหลับมีคุณภาพขึ้นหรือไม่ บางครั้งผลลัพธ์อาจไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่เมื่อทำต่อเนื่องหลายวัน คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ทีนี้คำถามคือ จะทำอย่างไรให้กิจวัตรเหล่านี้อยู่กับเราได้นานๆ เคล็ดลับง่ายๆ คือ ปรับให้เข้ากับตัวเอง เลือกกิจกรรมที่ทำแล้วสบายใจจริงๆ ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างครบทุกวัน ทำเพียงสิ่งเล็กๆ แต่ทำสม่ำเสมอ ปรับเวลาและรูปแบบให้เข้ากับชีวิตประจำวันของคุณ เช่น ถ้าชอบเดินตอนพักกลางวัน อาจเพิ่มเวลาอีก ห้าถึงสิบ นาที ถ้าชอบหายใจลึกๆตอนเช้า อาจทำเพิ่มตอนเย็น ถ้าชอบเขียนบันทึก อาจจดสั้นๆ เพียง สองถึงสาม ประโยคก่อนนอน ทีละน้อยแต่ต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้จะซึมซับเป็นกิจวัตรปกติของคุณเอง และคุณจะเริ่มรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องพยายามมาก อีกเรื่องสำคัญคือ สังเกตและปรับตัว สังเกตว่ากิจกรรมไหนช่วยให้คุณรู้สึกเบาสบายที่สุด แล้วค่อยปรับให้เหมาะกับชีวิตและความชอบของคุณ บางวันอาจทำมาก บางวันอาจทำเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอ สุดท้าย สิ่งที่คุณได้จากการทำกิจวัตรลดความเครียด ไม่ใช่แค่การผ่อนคลายชั่วคราว แต่คือการสร้างสมดุลชีวิตในระยะยาว คุณจะเริ่มตื่นมาพร้อมพลัง มีสมาธิ และรับมือกับความเครียดได้อย่างเป็นธรรมชาติ ขอบคุณที่ติดตามฟังซีรีส์นี้ ลองนำสิ่งที่เรียนรู้ไปปรับใช้ สังเกตตัวเองในสัปดาห์หน้า แล้วคุณจะเห็นความแตกต่าง ความเครียดที่เคยเกาะตัวคุณจะค่อยๆ ลดลง และชีวิตประจำวันจะเบาลงอย่างที่คุณไม่คาดคิด นี่ก็คือซีรีส์ลดความเครียดด้วยกิจวัตรง่ายๆ หวังว่าคุณจะได้ไอเดีย เทคนิค และแรงบันดาลใจไปลองปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรเช้าง่ายๆ การพักช่วงกลางวัน หรือกิจกรรมก่อนนอน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ แม้จะดูเรียบง่าย แต่ถ้าทำต่อเนื่องเป็นประจำ จะช่วยให้ร่างกายและสมองของคุณผ่อนคลายเต็มที่ และความเครียดที่เคยสะสม ก็จะค่อยๆ ลดลงอย่างชัดเจน ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างน้อยหนึ่งอย่างคืนนี้ แล้วสังเกตตัวเองในวันต่อไป คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่าง ทั้งร่างกายและอารมณ์ คุณจะตื่นเช้ามาด้วยพลังใจที่มากขึ้น พร้อมรับมือกับวันใหม่อย่างมีสมาธิและใจเย็นขึ้น ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ของเรา ถ้าชอบเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือครอบครัว เพื่อให้ทุกคนได้เริ่มสร้างกิจวัตรลดความเครียดแบบง่ายๆ และได้ชีวิตที่เบาลง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ พักผ่อนให้เต็มที่ ฟังตัวเองให้มากขึ้น และเริ่มวันใหม่ด้วยความสงบและสดชื่น